Living life in the fast lane, moving at the speed of life, and I can't slow down. Only got a gallon in the gas tank, but I'm almost at the finish line, so I can't stop now. I don't really know where I'm headed, just enjoying the ride. Just gonna roll till I drop and ride till I die. I'm living life in the fast.
You wanna dance? Let's dance.
Living life in the fast lane, pedal to the metal.
Can't shake this guy, Walker.
โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับทุกท่าน โอ้โห lag ๆเป็นพิเศษ โอ้ยโอ้ย frame rate ตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย lag lag อ่ะนะฮะสวัสดีฮะ สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมนายซิโร่มอนเตอร์นี่อยู่กับเกมเอ่อ SPEC OPS The Line นะฮะ เป็นเกมแนวบุคคลแนวแนวยิงบุคคลที่สองหรือว่า เอ้ย บุคคลหนึ่งพอเอา third person น่าจะ third person shooting นะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็เปิดเกมมาจะอยู่อยู่อยู่บนเครื่องบินนะฮะแต่ lag สัตว์นะฮะ
Wasn't the last of them!
นะยิงมาก่อนยิงยิงกูยิงกูยิงยิงมัน take out the chopper นะฮะยิงแม่งยิงแม่งก่อนยิงแม่งก่อนยิงแม่งก่อน ทู เค Game Present นะฮะยิงแม่งก่อนยิงแม่งก่อนไอเบเกอร์ Production ใช่วะฮะเฮ้ยไม่แล้วเดี๋ยวนะอันนี้กูปรับเสียงยังวะน่าจะ จะ ปรับแล้ว
Can't this thing go any faster?
มาแล้วไว้ไอ้เหี้ยแม่งแม่งยิงเอาให้ล่วงให้ล่วงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วงโอ้ frame rate ผมอยู่ที่ยี่สิบแปดนะฮะแล้วตกไปสิบแล้วครับโอ้โอ้ยโอ้ย
Oh, holy shit!
โอ้ยเช็ดเอาไม้เครื่องยิง
Oh, Walker,
ยิง ยิงกระสุนมีไม่จำกัดยิงนี่กันกระสุนไม่มีไม่จำกัดยิงแม่งยิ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 งแล้วก็จะ
take this guy out!
spoil เรื่องคร่าวๆแป๊บนึงนะฮะคือ
Jesus, how many of them are there?
เรื่องนี้เกี่ยวกับว่าเป็นยังไงไม่รู้นะแต่บอกว่าเราอยู่ที่อยู่ที่เมืองเดี๋ยวอยู่ที่เมืองดูไบนะฮะบอกว่าเรื่องน่าน่าจะนะน่าจะเพราะผมไม่ค่อยได้สนในเรื่องเรื่องเรื่องก่อนแบบในเรื่องแบบคร่าวๆแบบก่อนแบบก่อนหน้าตัวเกมน่ะก่อนหน้าเรื่องเกมผมไม่ค่อยได้ผมไม่ได้สืบมานะจะเห็นว่ามันจะเป็น
Oh shit!
คือดูไบน่ะจะ
What I think it is?
ดูไบที่เคยแบบน่าอยู่ไม่มีอีกแล้วฮะเหลืออยู่แต่ดูไบที่มีแต่ทรายนะ
Into the storm? Are you nuts?
เอ้ย slow slow ทำไมอย่าเอ้ยอะไร what happened โอ้ shit โอ้ shit โอ้ fuck เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะเดอะเดอะเดเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าจบกันชีวิตนี้ นะฮะ นะอย่าสงสัยทำไมครับทำไมโหลดนาน คอมกูก็ไม่ได้แรงมะเขือแล้วมากมายนะฮะ เรากูสอบรอดอได้ก่อนนะฮะ <laughs> มันถึงจะได้เล่นเกมแบบภาพสวยๆเกมใหม่ๆแรงๆนะฮะ ช่วงนี้ก็รับเสพเกมเบาๆกับภาพไม่ค่อยสวยกับสวยๆแต่เสือกแหลกก็นะฮะรอรับไปก่อนนะฮะแหม่มา มาแล้ว ก่อนหน้านั้น เออร์ลี่ต้นไม้กับโต๊ะ มีคนนอนอยู่คนเดียวนะฮะ
Is John Conrad the greatest man I ever served with? Well, I don't know.
จอห์นคอนแรดเป็นคนที่เยี่ยม ที่สุดที่ที่ผมเคยรับใช้มา
There was this one time in Kabul when he dragged my bleeding carcass half a mile to an evac chopper. So maybe I'm biased.
เออ กูแปลไม่ทัน
But the facts don't lie. The man's a fucking hero.
ก็ทำไม่โกหก เขาเป็นคนที่
Remember when the first storms hit Dubai?
เขาเป็นวีรบุรุษ
You're probably all safe and sound at home watching T V. Well, Conrad was leading the damn thirty-third out of Afghanistan. Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac. Bet all you did was send a check.
อืม
Rumor is Conrad was ordered to abandon the city. He defied that order, and the thirty-third stood with him. Now, the official story's still hazy about what happened next. All we know for sure is that the storms got worse.
คือเรื่อง มีอยู่ว่าดูไบนี่โดนพายุทราย ถล่มนะฮะ
Much worse.
แล้วจอห์นคอนแรดนี่ เป็น
Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a caravan of survivors out of the city.
ไอ้นี่เป็น แบบเป็นที่เคารพของพระเอกนะฮะ ของพระเอกเรื่องนะฮะ
That was six months ago. Then, two weeks ago, we picked up this transmission.
แล้วพระเอกแล้วก็เอ่อจอห์นคอนแรดเนี่ยอยู่ที่เมืองดูไบนะฮะตอนถูตอนทะเลทรายนี่ทะเลทรายถล่มนะฮะแต่เขาไม่หนีฮะเขาได้คำสั่งให้หนีแต่เขาไม่หนีฮะนั่นคือเมื่อหกเดือนก่อนแล้วสองอาทิตย์ก่อนกองทัพได้สามได้จับสัญญาณวิทยุได้นะฮะว่าว่าเป็นจอห์นว่าจอห์นคอนแรดส่งออกมา ก็เลยส่งทีมของพระเอกที่ประกอบไปด้วย
Hey, Cap.
สมาชิกสามคนนะฮะ
Captain Walker.
กัปตัน
What is it, Lugo?
วอลเกอร์นะ
Got a situation, sir.
Mission critical?
No, sir.
Then take it up the chain, Sergeant.
Roger that. Lieutenant Adams.
I hear you, Sergeant. What's your status?
Status is chafed, sir.
จ่าลูโก้
You say chafe, Sergeant?
เอ้ยมีจ่า
Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U S zone designated as my pants.
มีจ่าลู โก้มี อะไรวะมี จ่าลูโก้มีพันโท
Sir.
มีพันโท
<laughs> Shut up,
อดัมแล้วก็
jackass.
พระเอกนะฮะ
Gentlemen, welcome to Dubai.
Yep. It's still dead.
ดูไบ
Yet to be seen, Sergeant.
You got a lock on that transmission?
Yes, sir. About eight hundred yards away.
And we're eight hundred yards away from seeing who's more full of shit. You or Intel.
Wow. If I wasn't a hardened killing machine, I might have hurt.
ดู เห็นเห็นแล้วว่า texture มันขนาดไหนนะฮะ เพราะว่าปรับ low ปรับเป็น low มาก ไม่งั้น lag ชิบหายนะฮะ แค่โหลดนี่ก็ lag แล้วฮะ
All right, remember, this place has been designated a no man's land, which means we're not supposed to be
เอ้ยเดี๋ยวนะจำได้กูไม่ได้ปรับอะไรขนาด นี้นะ เอ้ยกูไม่ได้ปรับ texture เหี้ยขนาดนี้รู้สึก อ้าวไอ้เหี้ยกูเข้า control ทำไมวะอ้าวกราฟิก
here, so let's do this by the books, okay?
เออ หายละ <laughs> ไม่ได้ปรับแล้ว มันโหลดยังโหลดไม่ทันนะฮะ นี่สอนไปก่อน Please W and
Okay, grab some cover.
to sprint นะฮะ I I I นะฮะ left shift to wall นะฮะ คือการกระโดดข้ามอะไรอย่างนี้ hold mouse สอง to aim
Wow.
to เล็งนะ
What happens in Dubai stays in Dubai.
ในการเล็ง
Come on, let's just find a way down.
You got it.
ลูโก้นะฮะ เป็นมือสไนเป็นจ่าจ่าที่เป็นสไนส่วนนู้นอดัมนะฮะ อดัมเป็นพวกอาวุธหนัก ตัวชื่ออะไรวะลืมละพระเอกชื่ออะไรวะ ทั้งแม่งก่อน คำสั่งหนึ่งสั่งลงไปนะฮะ เราเป็นกัปตันนะฮะ
We...
That's enough, Lugo.
We're just keeping it light, boss.
Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission.
What mission? We're basically poking a dead dog with a stick.
กด E to switch นะ
We have our orders.
to switch weapon นะ
Locate survivors, leave the city immediately. Radio command from outside the storm wall.
คำสั่ง ของเราคือให้หาผู้รอดชีวิตในเมืองดูไบนะฮะแต่ดูสภาพไม่น่าจะรอดได้นะ
Send in the cavalry.
Hey, did you guys hear that?
เฮ้ยคุณอาดีนไหม
Fucking with us?
I am hurt that you'd even ask.
Ain't nobody here, man.
อ่ะเกมนี้ไม่ต้องกลัวมีส่งเสียงส่งเซนเซอร์นะ
Sounds like the transmission.
มัน fuck ก็ fuck กันเลยนะฮะ
Huh. I could have sworn I heard somebody.
Come on, let's just get this over with.
Hey! Anyone out there?
กดชิปนี้ นอกจากจะเป็นการวอลแล้วก็ยังได้
Talker says what?
Leave it alone.
ยังสามารถ ฟาดปืนได้ด้วยไอ้ที่นี่ตัวอะไรวะ
No one's out there.
เนี่ย
Then what the fuck are we doing here?
ช่างแม่งก่อน
Lugo's got a point.
Oh, you taking his side now?
มันทำอะไร ที่นี่
When he's right, he's right.
เมื่อเขา ถูกเขาก็ถูกเอ้า
Hey, Command wants us to look around, we look around.
I don't know. Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves.
หรือว่าเขาสั่งให้เรามาดู รอบๆเราก็ดูรอบๆ
Think of it as a paid vacation.
นี่ศพ ใช่ไหม
Well, for future reference, I prefer my beaches with a three to one sexy lady dead body ratio.
นี่ผู้หญิงผู้ชายวะ เนี่ย กูเดาว่าผู้ชาย
Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth?
No, I do not, sir. I find it messes with my rhythm.
You know, it does feel like we're being watched.
Good.
รู้ไหมรู้สึกเหมือน มีใครมองเราอยู่
Someone should see how sexy I look on the camera.
Well, this looks like the place.
ดูเหมือนจะเป็นที่นี่
Yep, this is what we're looking for. Whatever it is.
What's that supposed to mean?
นี่ศพจริงศพปลอมวะเนี่ย
It's a distress beacon, but it ain't military.
ศพก็ศพไว้
Someone built this out of spare parts.
Any idea who?
No, not a fucking clue.
ไม่ไม่มี
God damn it.
ไม่มีไม่มีเบาะแสเฮียเลย
Walker, you better come see this.
วอลเกอร์มาดูนี่ดีกว่าฮะ What the
Oh, fuck.
อือหื อโอ้ฟัก
That's putting it lightly.
มันซ่อนแบบลวกๆ
Body looks fresh.
ร่างกายศพ
It is. Even worse, he's thirty-third.
ศพดูยังสดอยู่
Who did this?
เขาคือหน่วยสามสิบสาม
Probably the same people been ghosting us.
น่าจะคน เดียวที่ตามเรามา
Uh, it doesn't answer the question.
Don't worry.
ไม่เป็น ห่วง
I think we're about to find out.
ฉันว่าเราคงหาได้ <laughs> มั้งแต่แปลถูกปลาผิดไม่รู้นะครับ
My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors.
มาร์ตินวอลเกอร์เราคือกัปตันมาร์ติน
Why?
เราต้องการหาผู้รอดชีวิต
So you can kill us too?
นายฆ่าเราเหมือนกันเหรอ เออ ภาษา
You speak Farsi? Maybe we can understand each other better.
อะไร
اگر اینطوریم حرف بزنیم.
กูแปลไม่ออกอ่ะ
Call Lugo.
This could go south real fast, Walker.
ما قاتل نیستیم. سرباز آمریکایی هستیم.
Oh, shit.
اینجا هستیم که کمکتون کنیم.
Any ideas?
See that bus over there? It's filled with sand. Push comes to shove, shoot out the windows.
เกม นี้พวก สามารถใช้ ธงฉากอะไรเป็นเครื่องได้นะ
Might give us an advantage.
یعنی the damn thirty-third?
เมาส์หนึ่ง ในการยิง
سرباز
ยิง นี่นะเอาสายลงมาครับอุ้ยอุ้ยโดนมะเขืออะไรยิง อุ้ยอุ้ยปืนพก บวกพกกูก็บวกได้
Fuck are these guys? They're refugees! Survivors of the storm! That's good, right?
เรฟิวจีนะ
We should radio command.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยูซี่ยูซี่
Give them the news.
ไมโคร ไมโครแป๊บเดียว
Be my guest!
ว่ามอนี่แหละ
I'm sure they'll stop shooting so you can make a phone call.
Gentlemen, less talking, more shooting!
ไอ้เหี้ยกูกดผิด ลืมไปไม่ได้นัด
Tango down! Reloading!
Reloading นี่โหมันนี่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 ผมเล่นระดับ normal นะฮะ เป็นระดับ ไอ้นี่ combat combat off นะฮะ มันจะมีสี่ระดับคือง่าย คือระดับ walk on the beach ก็คือเดินทะเลนะฮะ เดินตามชายหาด เอ้ย เดินไม่ใช่ เอาเหี้ยกูไม่เห็น
I got your back! Move!
คำสั่งสามเมาส์สามกด stun stun command นะฮะ
Empty that bus!
On it! Got it! Moving to clear!
นะคำสั่ง stun ก็นี่แหละ
Neutralize!
โยนสัตว์เข้าไปนะฮะ
It's clear! Come on!
เคลียร์แล้วมาได้
Keep moving. Out the back.
Grenade! Take cover!
Where's he hiding?
Billboard, cross the way.
มึงซ่อนที่ไหน
Give me the word and I'll take him out.
เล่นเวิร์ดคือกันฮะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what happened อ้าว
Waiting on your order, Captain.
เอ๊ะทำไมขยับไม่ได้ อ๋อกดกดสามครั้งนะ
Anytime you're ready.
แล้ว release นะ
Lugo, take him out.
คือการปล่อยกดค้างก็ปล่อยนะฮะเงาสไนยิงได้ขนาดนั้นเลยเห
Yes, sir.
รอ
Move it out!
ฝ่ายยิงโดนระเบิดนะฮะ
On top of that bus! Take him down!
Shit, we got hostiles!
One down!
Got one! Another group coming out of that cargo container!
ไม้กลุ่มในมาจากคอนเทนเนอร์ยิงยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปยิงมันเข้าไปมอง
Reloading!
ตรงนะฮะบอทเกม
Head for that cargo box!
นี้ก็ถือว่าไม่โง่นะฮะมาถึงพวกเรานะพวกเราก็ถือว่าไม่โง่นะฮะแต่ก็ถือว่าไม่ฉลาดนะฮะ
Walker, the door!
นะที่ประตูนี่เตะนะฮะทำการ execute นะเมื่อเมื่อกับเมื่อประตูยังไม่ตายนะยังกระดิกกระดิกได้นะ execute นะครับ execute นะฮะกระตรงกระทืบเอาปืนฟาดอะไรแล้วแต่นะมีแบบ
Thought we were rescuing people.
นึกว่าเรามาช่วยชีวิตผู้คนนะสรุปมึงมาฆ่าใช่ไหม
The hell was that?
เฮียแล้วนะ
I'm picking up a distress call.
Patch it through.
thirty-third Dispatch, this is Alpha Patrol. We're under attack. Repeat, the insurgents have us surrounded. Request immediate assistance.
มีคนส่งความช่วยเหลือนะ
Markson down! We need backup!
แล้วร่วมกันกอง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 กำลังเสริม
Lugo, distance.
About a hundred yards away.
โลโก้
Let's move.
ไกลขนาดไหนประมาณหนึ่งร้อยหลาไอ้เหี้ย
Contact!
cover to cover นะฮะกด space เอานะเมื่อ cover อยู่ปึ๊ดเอ้ยเหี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 ้ย
Walker, we're pinned down.
นะฮะเรากดไปข้าง หน้านะ
Flank that turret and take it out.
กดเดินหน้านะแล้วกด space bar ก็ sprint out ไปแล้วมันจะวิ่งออกไปพร้อมกับ
He's shielded. We can't hit him. You gotta flank him.
Got one! Damn it, I'm out!
On the shack! twelve o'clock!
ในในเช็คนี่คืออะไรวะ สิบสองนาฬิกานาฬิกาบ้านตีนดิไอ้เหี้ยยิงไม่โดนสัตว์ไอ้เหี้ยอยู่ที่ยิงยากอ่ะ
Hostile in the open!
อยู่ที่ไงไกลยิงยากว่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนก่อนเดี๋ยวเปลี่ยน ปืนค่อยเปลี่ยนก็ได้
Shit, these guys aren't letting up!
โอ้โหเดินมางี้เดินมางี้เลยเห รอ
Hostile down. This way.
เฮ้ยมีปืนให้กูเปลี่ยนไหม <laughs> กูไม่อยากใช้แล้วยูซี่อ่ะโอ้ยเก้ามมกูไม่ชอบอ่ะ ผมเป็นคนไม่ชอบปืนแบบปืนพกนะฮะไม่ชอบจริงๆเวลาเล่นเกมพวก Modern Warfare ที่มันพกปืนอะไรก็ได้สองอย่างเงี้ยเอาฟาไนอันหนึ่งกลอันหนึ่งอ่ะ เอาก็เอาวะเป็นไงดี พกก็พกวะ
Mayday! Mayday! This is Alpha Patrol, requesting immediate assistance.
นี่คือหน่วยอัลฟา
Is anyone out there?
มีใครอยู่ที่นั่นไหมต้องการความช่วยเหลือ วิ่งวิ่งไปดิวิ่งไปดิ
Alpha, if you can hear me, we're approaching your position.
อัลฟาถ้าคุณได้ยินเราเรากำลังไปที่คุณอยู่
Thank fucking Christ.
โอ้ขอบคุณมาก
I,
คุณคิดว่ามาติ
I think Martin's dead.
มาดิสันมาดิเซน
Are you hurt?
เดดตายแล้ว
Is anyone else with you?
There's four of us. We're okay, but we're running out of ammo.
คุณเจ็บไหม เหลือเราแค่สี่คน
Can't keep them back for much longer.
แต่เรากระสุนเราก็หมด
Okay, stay cool. We're almost there.
โอเคใจเย็นไว้กำลังไปที่นั่น
What do we got?
Our guys are pinned down in the fuselage.
เราได้อะไร
We ain't been spotted yet. Might want to equip silencers.
เออ
Good call.
นี่ศพมันใช่ไหม
Before they see us.
กด C take silencer นะฮะ จะเป็นอาวุธบางอย่างจะมีใช้ใส่ silencer ได้นะฮะ แต่บางอย่างจะมีอย่างอื่นให้ใส่นะฮะ บางอย่างจะไม่จะเปลี่ยนเป็นจะเปลี่ยน อะไรเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมดปืนอย่างงี้แม่งเป็นติดอาวุธอะไรอย่างงี้นะที่ตรงนี้ใช้ silencer ไปก่อนนะ นัดเดียวจอดนะฮะ headshot
Hostile down.
Target eliminated.
Nice work. Keep moving. Keep a low profile.
ที่เป็น low profile นะฮะ เอามึงก่อนแล้วกัน เฮ้ยอยู่แถวเดียวกันดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงโดนตัวข้างหน้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนตูดตัวข้างหน้ากูชิบหาย เออนั่นแหละ เปิด
Kill confirmed.
Sleep tight.
เฮ้ย เอ เค เปลี่ยนเลยนะฮะอย่าง เอ เค จะสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะดูที่มุม มุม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 ซ้ายล่างเฮ้ยมุมขวาล่างนะฮะจะเปลี่ยนเป็น auto หรือว่าเป็น burst shot ได้นะแต่ผมเอาใช้นี่ดีกว่า shotgun โอเค เฮ้ย execute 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 จะได้กระสุนเพิ่มนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงว่าเต็มนะฮะเอ้ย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  เอาใครก่อนพอคนหนึ่ง ไอ้เหี้ยอย่าโดดเดี๋ยวรู้ตัว ปืด
Hostile down.
Target down.
Target down
On the wing! Behind us!
อ้าวไอ้เหี้ยรู้ตัวแล้วกูบวกกู กูบวกละกูบวกละ เอาไอ้เหี้ยไม่ถึง
Reloading! Eyes wide! Hostile with a shotgun! Look out!
เฮ้ย shotgun แป๊กนี่ อาร์ พี จี เว้ย
Got a moving target! Oh shit, we got more coming from Rear the plane! Changing position!
Hostile down ศัตรูตายแล้ว เปลี่ยน shotgun แม่งละ
Cover me! I'm reloading!
คุ้มกันด้วย reloading คุ้มกันที่แย่งไปก่อนนู้นละ ไม่มีกระสุนกูเก็บเลย
Hey, over here!
เฮ้ย อยู่ที่นี่ เอ้าอีสัตว์ อีอีเฮ้ย นี่ pick up intelligence
Hostile closing!
Keep your head on a swivel.
In the doorway!
They could be anywhere.
อืม เฮ้ยไหนไหนอีกไหนอีก ไหนอีก นี่นี่นี่ แรงใช้เล่นนะลูกซองไอเหี้ยศพใครวะเนี่ย อืมอ้าวไอ้เหี้ยไม่ถึง
Move it out! Shotgun him!
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย เกมใช้ระบบหน้าแดงนะฮะเอ้ยใช้ระบบใช้ระบบจอแดงนะฮะไม่ได้ใช้ระบบเป็นเป็นหลอดเลือดนะฮะ
One in the open! Take the shot!
อะไรมึงยิงอะไรยิงอะไรอ้าวลูโก้ออกมาตอนไหนวะ อ๋อมีทางถึงกัน เอ้ยล่วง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 อ่ะเดี๋ยวเมาส์กูมาได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมาส์กูออกมาได้ไงวะ ไอ้เหี้ย หลอนแล้วมึงหลอนแล้วมึง
Shit. Got a hostage situation.
All right, calm down and let him go.
สถานการณ์ ใจเย็น อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้อีก
Hurry up, Walker. Better act fast, Walker, or he's dead.
เร็วๆ วอลเกอร์ ยิงโพงข้ามโองกูยิงก่อนละ มึงยิงเหี้ยอะไร อือหือเฮ้ยหน้าตาคุ้นๆ เหมือนบารักโอบามาโอบามา
You're gonna have to talk fast, boss. He's fading. We're here to help. Just stay with me, all right? Forgive me.
เรื่องผมเถอะ
McPherson.
มันพาแอคเลสันไป
We will, but I need you to tell me where they took him.
เราจะ เราต้องบอกว่าเรา มันพาเรา มันพาเขาไปไหน มันพาเขาไปที่
Nest. Nest.
The Nest ลัง
Nest. All right, good. And what about Conrad? Is he still alive?
คอนแรดอะเป็นไงยังมีชีวิตอยู่ไหม
God damn it. Lugo, mark the bodies on T A C.
ตายเถอะ
Adams, check outside for tracks.
เรา mark วันนี้ไปแล้ว
I want to know what the hell is going on in this city.
ไปดูไปตรวจดู ไปตรวจดูเส้นทางสิ อะไรเกิดขึ้นที่เมืองนี้เนี่ย แปลไม่ค่อยทันนะนะขอโทษด้วยครับ
Got multiple tracks headed north.
Then we follow him.
เราเจอหลายหลายทางไปทางเหนือ เอ้ย เราเจอหลายรอยไปทางเหนือ เราจะตามมันไป ก็จบสำหรับ mission แรกนะ เราจะกลับมาประกาศสายไออีกครั้งกับ OGC ทุกเกมเคเซอร์วันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ